ก่อนไปรับชม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะเพื่อน ได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อน ผมก็จะมาทำตามคำถามนี้นะ ผมอยากเอาทีเล็กออกจากเกาะคาโน่ ผมไม่มีบอลและก็ยุง ทำไงดี
หืม
โอเค ผมก็จะทำเรือเลย
What?
ใช้เป็นเรือเลยเพื่อน ก็เป็นเรือไม่ธรรมดานะ จะเป็นเรือที่สามารถขังทีเล็กได้ เรือก็จะได้เลเวล 16 นะเพื่อนนะ มันก็จะเป็นแพเปล่าๆ เราก็มาต่อเติมเอา ผมก็จะขังทีเล็กเลย แล้วก็ยิงให้สลบคาเรือเรา
オッケー。
ก็ไม่ตัดต่อเหมือนเดิมเพื่อน เอาแบบละเอียดเลย นี่คือจำลองแบบต้นเกมนะ ไม่มีบอลแล้วก็ยุง เราก็จะใช้เป็นเรือเลย ใช้ไม้เยอะหน่อยนะเพื่อนนะ ประมาณ 200 กว่า โอเค ทุกอย่างก็ต้องใช้เป็นหินหมดเลยนะเพื่อน เพราะว่าทีเล็กมันกัดแรงมาก ผมได้เห็นมันมานานแล้ว ตัวเนี้ย มันเวล100นะ ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะเพื่อน ก็ไปลุ้นเอา แต่มันน่าจะอยู่แหละ คงไม่มีตัวอะไรเอามันลงหรอก เวลมันเยอะจัดนะ กัดโคตรแรง นี่ไง เรือ คือใช้ทรัพยากรเยอะอยู่เหมือนกัน จะหนักไปทางไม้นะ ผมก็จะใช้เป็น partition วางเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันกัดเรือเรานะ เดี๋ยวเรือแตก partition หิน แล้วก็กรอบประตูหิน ก็จะใช้เป็นกรอบประตูคู่นะเพื่อน วางเป็นแบบอันเว้นอัน แล้วก็บันไดไม้ สักกี่อันดี น่าจะ 6-7 อัน 8 อันมั้ง ต้องดูอีกทีว่ามันสามารถวางแบบถึงพื้นเลยได้ไหม แต่ผมว่าไม่ได้นะ
หืม
บนเรือไม่สามารถตั้งเสาได้นะ ก็ต้องลองดูเพื่อน ก็มีคำถามที่ท้าทายเข้ามาเรื่อยๆนะ นี่ก็ครั้งแรกที่ทำ เก็บใบเรือนะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเรือเพื่อน เล็งก็เล็งให้ตรงนะ ถ้าไม่ตรงเห็นปะ มันจะวางไม่ได้นะ มันจะเฉียงออกนอกเรือไป แล้วก็วางให้มันแบบ เฉียงเข้ามาในเรือหน่อยนี่แบบนี้นะ เฉียงจริงด้วยเอียงเลยอ่ะไม่เป็นไร เราไม่ได้สร้างแบบเป็นเรือแบบสวยงามไง เราเอาแบบ ขังทีเล็ก ให้มันอยู่ แค่นั้นเอง ก็อันเว้นอันนะ ไม่จำเป็นต้องติดกันมากเกินไป ทีเล็กมันตัวใหญ่ยังไงก็ออกไม่ได้
Yes!
ผมก็จะวางด้านหน้านะ3ชั้น เวลาทีเล็กมันวิ่งมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเลยนะ3ชั้นเนี่ย มันไม่สามารถเลยออกไปได้นะมันสูงเกินไง มันจะติดไว้ก่อน ก็น่าจะได้นะจากการสันนิษฐานนะ ก็ไม่เคยลองเหมือนกันเพื่อน ก็ถือว่าเป็นคำถามที่ดีเลยผมก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลย เว้ยใช้ยุงไม่ได้ ต้นเกมจะใช้อะไรนะ ก็ใช้เป็นแพเลย ใช้เป็นเรือแบบนี้เลย บางทีต้นเกมเรามีอาเจนใช่ไหมเราไม่สามารถคีบทีเล็กได้นะ จะว่ายน้ำข้ามมาก็โอ้โหลำบาก stamina ก็กินเหลือเกินต้องเจอฉลามเจออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ เจอแมงกะพรุนนะ ซึ่งลำบากมาก เราก็ใช้เป็นแพเลย เป็นแพแบบเป็นคุกอ่ะคุกกลางแม่น้ำ
หืม
กลางทะเลดิกลางแม่น้ำบ้าเลย เป็นคุกกลางทะเล โอเค ก็สร้างได้ต้นเกมเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ ทรัพยากรก็ basic basic เลย เป็นหินแล้วก็ไม้ เรือก็ craft ได้เลเวล16นะ ซึ่งต้นเกมนะอันนี้ ถ้าเพื่อนไม่เลเวลถึง16นะ ก็ไม่น่าจับทีเล็กได้อะ เลเวลยังไงก็ต้องเกิน16อยู่แล้ว ใช่ปะ เลเวลน้อยกว่านั้นมันจับทีเล็กไม่ได้หรอก ประมาณนี้นะเพื่อนนะ ไม่รู้อยู่หรือเปล่า แต่จากประสบการณ์น่าจะอยู่นะ จากการสันนิษฐาน ข้างหลังผมก็จะวางเป็น2ชั้นนะข้างหน้าก็จะเป็น3ชั้น เราเน้นข้างหน้าหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันเลยมามันก็ จะยุ่งยากนะ กัดเราตายห่าอีก อันนี้ผมไม่ได้ใส่อะไรมาเลยนะกางเกงในตัวเดียวเพื่อนเกาะก็ไม่มี บอกเลย เลือดอยู่เป็นน้ำแน่ถ้าโดนกัดนะ kibble ก็ไม่ได้เอามานะเพื่อนผมก็จะใช้เป็นเนื้อน่องในเกาะคาโน่เลยมีเยอะเพื่อนทั้งนกทั้งคาโน่เต็มไปหมด ขอให้อยู่เถอะนะ คลิปนี้ได้เกิดนะเพื่อน ถ้าไม่อยู่นี้จบเลยนะ ผมว่ามันอยู่นะ โอเค อยู่ว่ะ แต่ไม่รู้ว่าใช้เป้าหมายแล้วเปล่า เดี๋ยวขอไปส่องก่อน
Yes!
เดี๋ยวไปส่องก่อน ใช่ป่ะ เฮ้ย ใช่ว่ะ โอเคเลย แจ๋วละ ขั้นตอนต่อไปนะเพื่อน เราก็เลียบชายฝั่งนะ บันไดวางไม่สุด แต่มันน่าจะขึ้นได้นะเพื่อน เอาแค่นี้ก็พอนะ 3 ช่วง ถือว่าใช้ได้แล้ว เพราะว่าทีเล็กมันตัวใหญ่นะ มันก้าวขึ้นแบบก้าวขึ้นไปเลยได้อะไม่ได้ติดแบบพวกคาโน่นะ
Wow.
คาโน่ขามันสั้น ทีเล็กขามันยาวนะ น่าจะดี โอเค ผมยิงโดนมันแล้ว เดี๋ยวมันก็มานะ ทีเล็กนี่มันอ่อนไหวนะ อ่อนไหวต่อลูกดอกธนู ยังไง มาแล้ว ดีเลย เราก็เสิร์ฟมันแบบนี้นะเพื่อนนะ เสิร์ฟแบบนี้เลย เฮ้ย เสิร์ฟแบบนี้ โอเค มันอยู่ท่านี้นะ มาไหม อุ้ย มาวะ โอ้โห โชคดี ชิบหายแล้วเพื่อน ชิบหายแล้วกูจะตาย ผมจะขับเรือไปที่อื่นนะ แต่ผมไม่ขับแล้ว ถ้าขับนี้ผมตายแน่ ผมไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลย โอ้โห แรงจัด ก็ซอยไปเพื่อน คือธนูผมมันแรงเกินนะ ไม่อยากยิงหัวมัน โอ้โห แรงจริง มันไปโดนตัวคาโน่ด้วยไง มันโดนคาโน่กัดมันก็แทบตายแล้ว แล้วมาโดนธนูผมนี่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ โอ้ย ไหวปะนะ ค่อยๆตอดไปนะ ไม่ต้องง้างสุด หนีแล้วนะ เดี๋ยวก็หลับ โอเค หลับแล้ว ไปเพื่อนเคลื่อนย้ายไปที่อื่นก่อน อันตรายนะ แถวนี้ เคลื่อนย้ายไปก่อน ไม่หล่นหรอกบอกเลย มันก็อยู่อย่างนี้แหละ โอเค เดี๋ยวผมไปหาเนื้อน่องก่อน เนื้อน่องก็หาได้จากพวกนกแล้วก็คาโน่นะ ตอนนี้ผมเจอนกแล้ว เวลสูงเปล่าผมก็ไม่รู้นะ สับเข้าไป ปืบ เอ้ย จะหลับนะ โอเค หลับเลย ก็พอแม่นอยู่เหมือนกัน
หืม
มา เรียบร้อย คาโน่ พอได้อยู่ พอได้อยู่ เวลไม่เยอะนะ ก็ทิ้งระยะหน่อย ในการยิง อย่าไปใกล้ชิดมันมาก เรียบร้อย หลับนะ ผมชอบธนูนะ แบบว่ามันยิงแบบทันใจดิ เฮ้ย เฮ้ย ไซเบอร์ โอ้โห เวล100กว่า โอ้โห100กว่านะ 120เพื่อน คิดดู เสียดายเหมือนกันเฮ้ยอุ้ยนกเวลสูงโอ้โห ผมเกือบเดี้ยงนะเพื่อน
Wow.
เฮ้ยกู แบบแย่ ไม่เป็นไรแต่ก็รอดมาได้นะ ก็ได้เนื้อน่องมาพอสมควรนะเพื่อนนะ โอเคก็ภารกิจเรา ก็เรียบร้อยล่าเนื้อน่องที่เหลือก็เอาไปยัดในทีเล็กเรา นี่ก็วิธีการ เอาทีเล็กออกจากเกาะแบบง่ายๆนะเพื่อนนะ แถมไม่ต้องขึ้นขี่เข้าเรือด้วย จับแม่งในเรือเลย นี่สร้างกับดักที่เป็นเรือเลยเพื่อน ใช้ได้ไหม ไปไหนไม่ได้นะแค่นี้ นี่สร้างไวมากเพื่อนสร้างโคตรไวอะบอกเลยแป๊บเดียวเอง โอเค ก็ประมาณนี้นะเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะ กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อนได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆดีๆแบบนี้นะเพื่อนนะ อาจจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนก็ได้ กดกระดิ่งไว้ ได้แจ้งเตือนนะ ไป กลับบ้านกัน ไว้เจอกันใหม่